สวัสดีครับ เอ่อวันนี้แต่งรถเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู นะครับ วันนี้มีของที่ ลูกค้าสั่งงานไว้นะฮะเข้ามาแล้ว ก็จะมีรถนะฮะก็คือ Civic เอฟ ซี ที่สั่งงานไว้นะครับ แล้วก็มี Mu X สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะสั่งชุดแต่งรอบคันไว้ แล้วก็จะมี Benz นะฮะ Benz เอส แอล เค นะครับ กระจังหน้างานนำเข้าก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าของแต่งของ Civic Mu X แล้วก็ Benz เอส แอล เค มีอะไรบ้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ Civic กันก่อนนะฮะ Civic คันนี้ก็จะอัปเกรดหลายรายการเลยนะฮะ มีกระจังหน้า Type R เดี๋ยวเราพามาดูกระจังหน้า Type R อ่ะ อันนี้นะครับเป็นเป็นกระจังหน้า Type R นะฮะ เป็นงานกระจังหน้า Type R สีดำเงานะครับ มาพร้อมกับคิ้วตัวนี้นะฮะ เป็นคิ้ว อันนี้คิ้วไฟ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูแบบชัดๆดีกว่า สักครู่นะครับ อ่า นี่นะฮะ กระจังหน้า Type R นะครับ มาแบบนี้เลยสีดำเงานะครับ รายการแรกของ Civic เอฟ ซี ที่รออัปเกรดนะฮะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวอักษร H แดงเข้าไปที่ กระจังด้วยนะฮะ ก็จะเสริมเรื่องความสวยนะครับ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ งานโลโก้ก็เป็นโลโก้แท้เบิกศูนย์นะครับ นี่แบบนี้เลย ก็มันจะต้องประกอบกับคิ้วนะฮะ เป็นคิ้วตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบกับคิ้วตัวนี้เพื่อที่จะเข้ารูปกับตัว ตัวไฟหน้านะฮะ แบบนี้เลย เดี๋ยวตอนติดตั้งก็จะเห็นภาพนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Type R แบบนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งติดที่ตัวกระจังนะครับ ติดที่ตัวกระจังแบบนี้ พอเราใส่ ตัวกระจัง Type R ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะดึงความสวยงามของรถ Civic เอฟ ซี ให้สวยมากขึ้นอีกเยอะเลยนะเพื่อนๆ อ่ารายการต่อไปที่คันนี้จะใส่นะครับ ก็คือ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ สีดำเงานะฮะ ของเดิมเนี่ย รถ Civic เอฟ ซี เนี่ยก็จะเป็นครอบไฟตัดหมอกสี ออกสีเงินเงินใช่ไหมฮะ ลูกค้าก็จะไม่ชอบเพราะว่าอยากได้แนวสปอร์ตนะฮะ เราก็จัดชุดไฟตัดหมอกสีดำเงามาให้ลูกค้านะครับ อ่า อีกรายการหนึ่ง Civic เอฟ ซี นะฮะ ไฟหน้า อาร์ เอส นะครับ เราจะแปลงอัปเกรดตัวไฟหน้าเดิม ของรถนะฮะ ให้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานไฟหน้า อาร์ เอส ตรงรุ่นนะฮะ ของ Civic เอฟ ซี สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ Civic ปี สองพันสิบหก ขึ้นไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ แบบนี้เลย มาเป็นคู่แบบนี้นะฮะ ให้ดูงานนะครับ งานเนี้ยบมาก สวยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังโคมก็เอ่อมี มีแท็กนะฮะ มีแท็ก คิว ซี มาเรียบร้อยนะครับ นี่ มีแท็ก คิว ซี มาเรียบร้อยนะฮะ นี่คือ คิว ซี นะฮะ แท็กมาเรียบร้อยแล้วก็งานด้านหลังโคมก็สวยงามเรียบร้อยแข็งแรงนะครับ มาตรฐานงาน โอ อี เอ็ม เลย คือจะบอกว่าโคมประเภท Civic พวกนี้เนี่ยงานเทียบเท่าศูนย์เลยนะฮะแล้วก็ราคาถูกกว่าครึ่งๆนะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องไปเบิกศูนย์นะครับเบิกศูนย์นี่คุณโดนศูนย์ชาร์จแบบชาร์จมโหฬารมากบานบุรีนะฮะ ก็ Civic Type R เดี๋ยวก็จะเข้ามานะครับ รอแค่ชุดแต่งอีกหนึ่งรายการนะฮะเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็น part ของของ Civic นะครับของ Civic อ่ะชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะฮะที่เราเห็นเป็นสเกิร์ตตัวนี้เป็นของ Revo นะฮะ เป็นของ Revo เป็นสเกิร์ตหน้า Revo เอ่อของวาซูม่านะฮะ ก็รอลูกค้ามาติดตั้งนะครับวาซูม่า อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ช่างก็กำลังติดตั้งกล้องอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของ เอส แอล เค ที่รอรออยู่นะฮะอ่ะมาดูกระจังหน้ากัน ปึ๊บ อ่ะอันนี้เป็นงานนำเข้านะครับคือเดิมลูกค้าเนี่ย ใส่ เอส แอล เค เป็นกระจังหน้าตรงรุ่นเดิมนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นกระจังหน้า เอส แอล เค แบบ จี ที นะฮะลูกค้าสั่งงานไว้เป็น ผิวดำเงานะครับเป็นกระจังหน้าแบบ จี ที แล้วก็เป็นดำเงามาพร้อมกับโลโก้เบนซ์นะฮะมาพร้อมกับโลโก้เบนซ์แบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราก็จะติดตั้งให้กับลูกค้านะครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะอันนี้เป็นส่วนประกอบเฉยๆก็ใส่แล้วก็จะทำให้ความดุดันของ เอ่อส่วนหน้าของ เอส แอล เค นะครับดูดุดันมากขึ้นแล้วก็ดึงความความดุความสดขึ้นมาจากเดิมที่รถอายุประมาณห้าปีก็จะกลับมาสวยเช้งกระเด้เลย นะฮะอันนี้ก็รอรอลูกค้ามาติดตั้งนะครับ ส่วนกองนี้นะฮะวันนี้เราจะติดตั้งช่วงบ่ายนะครับชุดนี้จะเป็นของ Isuzu Mu X นะฮะ Isuzu Mu X คันนี้ผสมผสานนะฮะ คันนี้ผสมผสานระหว่าง วาซูม่านะครับกับ กับชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้ก็จะเป็น คาดเอวหลังนะครับของมาสโตะนะฮะ งานทำสีออกมาเนี้ยบตอนนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เรายังไม่ได้แกะชิ้นงานก็เดี๋ยว ตอนที่ติดตั้งนะครับก็จะรีวิวให้เพื่อนๆชมอีกทีแล้วก็พร้อมกับ ครอบไฟหน้าดำด้านนะครับ ครอบไฟหน้าไฟท้ายดำด้านของ Mu X ตรงรุ่นนะครับเป็น ดำด้านแล้วก็มีอักษร Mu X นะฮะตรงรุ่นก็ part พวกนี้เบิกมารอลูกค้าติดตั้งนะครับ วันนี้คันนี้ก็จะเข้ามาช่วงบ่ายเดี๋ยวเสร็จแต่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะรีวิวให้เพื่อนๆชมอีกทีนะฮะ เดี๋ยวเราแต่งเสร็จปุ๊บเราก็จะโชว์ให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ประมาณนี้นะครับของที่รอติดตั้งวันสองวันนี้นะฮะ ส่วน วันนี้ช่วงเช้านะฮะคันนี้ก็จะมาติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ หน้าหลัง เดี๋ยวบ่ายๆก็จะรีวิวให้ดูนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับ อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาไลฟ์ส่งงานของ มิว เอ็กซ์ แล้วก็ อาจจะมีลูกค้า walk in เข้ามานะครับ เพื่อนๆที่ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อพวกเราแต่งรถเชียงราย สั่งงานออนไลน์ได้เลยนะฮะ สั่งผ่านทางเพจทาง ไลน์ แอด ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามายกเว้นต้องการคุยรายละเอียด แบบเยอะๆถึงจะเข้ามานะครับ เพราะเราพยายามร่นระยะทางร่นเวลาให้กับลูกค้านะครับ งานส่วนใหญ่สามารถสั่งออนไลน์แล้วก็นัดติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราแต่งรถเชียงรายด้วยนะครับ สวัสดีครับ